ความลับของคนหาเงินเก่งไม่ได้อยู่ที่หาเงินได้เท่าไหร่ แต่อยู่ที่วิธีการใช้กระเป๋าสตางค์ วันนี้เรามาเจาะกฎ สิบ ข้อ ว่าด้วยวิธีการใช้กระเป๋าสตางค์ของคนหาเงินเก่ง ไม่ใช่แค่พกเงิน แต่คือการสร้างพลังงานที่ดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิต ความแตกต่างระหว่างคนที่เก็บเงินอยู่ กับคนที่เก็บเงินไม่อยู่ อยู่ที่สิ่งเดียว คือการควบคุมวิธีใช้เงิน ใครควบคุมได้ดีกว่า คนนั้นก็รวยกว่า ข้อที่หนึ่ง เวลาได้กระเป๋าสตางค์ใบใหม่ ใส่เงินเยอะๆลงไปทันที เหมือนตั้งพลังงานเริ่มต้นให้กระเป๋า เพื่อบอกว่าเราพร้อมที่จะรับเงินเข้ามา ข้อที่สอง จัดเรียงธนบัตรให้หันหัวไปทางเดียวกัน นี่ไม่ใช่แค่ความเป็นระเบียบ แต่คือการจัดกระแสพลังงานเงิน ให้ไหลเข้ามาอย่างราบรื่น ข้อที่สาม พยายามใส่ธนบัตรใบละห้าร้อยบาทไว้ในกระเป๋าให้เยอะที่สุด เพราะสีม่วงคือสีของความมั่งคั่ง ยิ่งเห็นบ่อย ยิ่งสร้างจิตสำนึกแห่งความร่ำรวย ข้อที่สี่ แยกเหรียญใส่กระเป๋าอีกใบ อย่าปล่อยให้เหรียญกระจัดกระจาย เพราะพลังเงินเล็กๆนี่แหละที่รวมกันแล้วกลายเป็นก้อนใหญ่ ข้อที่ห้า ทุกครั้งที่ได้รับเงินทอน ลองดูซิว่าธนบัตรนั้นขรุขระหรือสะอาดเรียบร้อย เพราะเงินที่สะอาดสะท้อนถึงความโปร่งใสของพลังงานเงิน ข้อที่หก หยอดเหรียญห้าใส่ในกระปุกโดยเฉพาะ เงินเลขห้าคือพลังเปลี่ยนแปลง ยิ่งสะสมมากเท่าไหร่ ยิ่งเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้า ข้อที่เจ็ด เวลาใช้เงินให้ชำระด้วยธนบัตรใบใหม่ เป็นการส่งพลังงานดีออกไป และสิ่งดีๆจะย้อนกลับมาหาเรา ข้อที่แปด เวลายื่นเงินให้คนอื่น ยื่นด้วยความสุภาพ เพราะเงินก็เป็นพลังงานชีวิต ยิ่งให้ด้วยความเคารพ ยิ่งได้รับการตอบแทนกลับด้วยความเคารพเช่นกัน ข้อที่เก้า ทุกครั้งที่จ่ายเงิน ลองพูดในใจว่าไปดีนะ และเมื่อได้รับเงินให้พูดว่ากลับมาแล้วเหรอ นี่คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน ข้อที่สิบ จ่ายภาษีด้วยความรู้สึกดี อย่าคิดว่าถูกบังคับ แต่ให้คิดว่านี่คือการแบ่งปัน เพื่อให้ระบบที่เราอยู่เติบโตและดูแลเราได้ เงินคือพลังงาน และกระเป๋าสตางค์คือบ้านของพลังงานนั้น ถ้าเรารู้จักดูแล จัดการ และใช้มันด้วยทัศนคติที่ดี เงินก็จะอยู่กับเราอย่างยั่งยืน และไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย เห็นไหม การใช้กระเป๋าสตางค์ไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่คือกฎพลังงานที่ดึงดูดเงินเข้ามา ถ้าอยากรู้เคล็ดลับต่อไป เจอกันใน อี พี หน้านะคะ